สวัสดีจ้า แฟนคลับสู่ผู้สู่คน มื้อนี้บ่าวตี๋กับสาวต๋อมจะพาไปผจญภัยเทิงภูเด้อจ้า ก่อนอื่นก็เตรียมตัวออกบ้านกันก่อนจ้า ถอยรถ ถอยหน้า ถอยหลังออกมา มื้อนี้ก็ออกจากบ้านในมื้อบรรยากาศฟ้าครึ้มๆ ฝนพร้อมตกตลอดเวลาจ้า แต่ว่ามื้อคืนฝนก็ตกอย่างหนักเลยจ้า ปานว่าฟ้ารั่วเนาะค่ะ บ่าวตี๋ก็พาขับรถออกมาหน้าปากซอยแล้วก็เลี้ยวไปทางสวนเทิงภูจ้า วิวสองข้างทางก็งามงามจ้า แต่บรรยากาศจั่งซี้เนาะจ้า คือสิเหมาะกับการนอนเว็นจ้า ทางจากบ้านถึงสวนก็จะประมาณ 20 กิโลเมตรเด้อจ้า สองเฒ่าก็พากันนั่งชมวิวไปเรื่อยๆ จ้า กว่าสิฮอดก็โดนโดนเนาะจ้า นั่งรถผ่านบ้านทุ่งเชือก วิวปานว่าไปเที่ยวทางเพชรบูรณ์เลยจ้า บรรยากาศดีอีหลีจ้า และแล้วก็มาฮอดละจ้า ทางเข้าสวน ทางที่เฮาจะพาไปผจญภัยในมื้อนี้เด้อจ้า ตอนแรกก็ขับเข้าไปก่อนค่ะ ต้องเร่งเครื่องแฮงๆ เนาะค่ะ ถึงจะผ่านพ้นส่วนแรกไปนะคะ เตรียมพร้อมแล้ว ด้านหน้ามีรถไถไว้รอลากดึงค่ะ สุดท้ายก็ต้องใช้เด้อค่ะ เพราะว่าทางมันไปบ่ได้อีหลีจ้า
ว่าจะพ้นบ่พ้นจ้อยครับ ใจเย็น
พอมาฮอดกลางทางก็ต้องจอดรถก่อนจ้า เพราะว่าด้านหน้ารถซาเล้งติดหล่ม ต้องไปซอยเพิ่นขึ้นมาก่อนเด้อจ้า
ซาเล้งยังได้ลากอยู่เนาะ <laughs> โอ้ ซาเล้งยังได้ลาก ซาเล้งยังได้ลาก
หลังจากที่ซอยเพิ่นขึ้นมาแล้วเด้อค่ะ เฮาก็เดินทางกันต่อ เทื่อนี้ก็ทุลักทุเลกว่าทุกรอบเด้อจ้า หนักกว่าทุกรอบเนาะค่ะ เส้นทางเฮา ใช้รถไถดึงเข้ามาก็น่าจะประมาณ 400 ถึง 500 เมตรคือกันเด้อจ้า กว่าจะฮอดสวนเนาะค่ะ พอมาถึงสวนแล้ว โอ้ย ดีใจคักจ้า ยังมาติดหล่มอยู่สวนอีกค่ะ ก็ต้องลากกันถอยหลังมาอีกจ้ะ หลังจากนั้นก็ต้องถอยรถเข้าที่ แล้วก็พากันยกกระสอบ มื้อนี้ได้หลายกระสอบอยู่จ้า ยกกระสอบขี้ยางเนาะค่ะ ขึ้นหลังรถ เพื่อที่จะเอาลงไปขายค่ะ ยกเสร็จแล้วก็ต้องลากรถยนต์ออกไปข้างนอกคือเก่าเด้อจ้ะ หลังจากผจญภัยเสร็จแล้วก็เอาขี้ยางมาขายจ้า ดีใจนำเจ้าของสวนเด้อค่ะ กับคนกรีดยาง มื้อนี้รวยก่อนหวยออกอีกแล้วจ้า